เสื้อสวยจังเลยอยากได้อ่ะ อะ Robux ไม่พอ ไปเติม Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Happy X Robux มีตั้งแต่ rate สี่ถึง rate เจ็ดลิงก์ Discord ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้อยากฟาร์มจังเลยแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย ไม่เป็นไร ผมมีร้าน Buddy Farm บริการรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น City โจโจบ็อกตัวโบสโลกูไอกูนเอ็กบอกฟุต สามารถมาใช้บริการได้ที่ Buddy Farm ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it too.
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับในเกมตำนานเลยอย่าง Bloody Nights นะฮะ คือหายไปนานมากเลยครับสำหรับเกมเนี้ย คือเกมมันตาย <laughs> เกมมันตายไปแล้วอะนะครับ ก็วันนี้ผมอยากจะกลับมาเล่นนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะเป็นคลิปที่ผมอัดคลิป แล้วก็เปิดกล้องเป็นคลิปแรกเลยนะฮะ ก็ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ไม่ได้เล่นนาน นานจริงกว่าใครที่ติดตามผมมานานนะ จะเห็นว่าผมมาเคยเล่นเกมนี้เว้ย เมื่อแบบ ประมาณเท่าไหร่แล้ววะ ปีกว่าแล้วมั้ง <laughs> เออ ผมไม่ได้มาปีกว่าแล้วเกมนี้ผมก็เลยอยากจะลองกลับมาเล่นหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็แน่นอนครับว่าเกมเขาไม่อัปเดตแล้วนะครับ อืม เจ้าของเขาไม่เล่นแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราสุ่มสปริงกันดีกว่าครับ ผมสุ่มได้สองรอบนะครับ มันเหลือมานะครับ ไปโหโคตรเกลือ โคตรเกลือ ปะโอ้หมดแล้ว โอ้ยังเกลืออันนี้แล้วกันเอ้ยเอาอันนี้แล้วกัน บวกอันนี้ใช้ Robux ยี่สิบห้าครับ Robux ไม่พอ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า ไม่ได้เล่นนานอะ option อันนี้ อ่า music เรียบร้อยปิดได้ โอเค ไม่ได้เล่นนาน <laughs> ไม่ได้เล่นนาน เลเวล ดี พี เลเวล ยีนเหมือนเดิม ไม่ได้เล่นนานมากครับ อันนี้เป็น skill ช่อง X แล้วกัน อันนี้ไม่มีอะไร โอเค มา โอ้โห skill อะไรวะ เล่นไงวะลืมแล้ว ไม่ได้เล่นเป็นปีอ่ะ ไม่ได้เข้าเป็นปีจริงๆนะผมอะ แต่เกมอาหางยังคงสวยอยู่เหมือนเดิมนะ เกมเก่ามาก แล้ว strength บวกหนึ่ง เกมค่อนข้างจะเก่ามากครับผม โอ้มันมันกดวิ่งยังไงวะ control วะ shift อ่ามันกดวิ่งยังไงวะ X มัน skill อ๋อกดตัว Z โอเค กดตัว Z วิ่งเลยครับ เสีย energy <laughs> คือลืมแบบ ลืมหนักมากอะ่ะ โอเค ตาย มันเป็นเกมอาโลกูลที่เก่ามากนะครับ มีภารกิจให้ทำ มีคงมีคุกนะ ถ้าเกิดเราเป็น ซี ซี จี แล้วเราไปฆ่ากูลนะครับ กูลจะเข้าไปอยู่ในคุกนะ ก็คือคุกตรงนั้นนะ ใครที่อยากรู้เกี่ยวกับเกมนี้มากขึ้นนะครับ สามารถดูได้ในช่องเลยนะครับ มีอีกเยอะเลยอ่ะ ผมทำไปหลายคลิปมากครับ อ่า เดี๋ยวผมขอหาคนสักคนหน่อยสิ ได้ยินเสียงคนใช้กระโดด แต่ผมไม่เห็นตัวมันอะ มันใส่หน้ากากยังไงวะ อ๋อ นี่ไงได้ละ ใส่หน้ากากมันจะเห็น มันจะปิดชื่อไว้นะครับ โอเค ได้ยินเสียงคนมันอยู่ไหนวะ อ่า นี่อัพเลยไม่ได้ เฮ้ย เจอคนละ สวัสดี เฮ้ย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  อะไรอะ อ่า เก็บหาง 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 อะไรอะ สวัสดี เขาทำอะไร เขาจะตีผมเหรอ เดี๋ยวเราลองคุยกับเขากัน ไฮ ผมรู้ว่าเขาจะตี ผมรู้ว่าเขาจะตี โอ้ คนดีครับ คนดี คนดี เขาวิ่งหนีเราอะ เราไปหาคนอื่นก็ได้ เอ่อ ตอนนั้น ตอนนั้นคนหรือ เอ็น พี ซี วะน่ะ ไม่รู้ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน พุ่งไม่ได้ Energy หมด เอ็น พี ซี ครับ ไม่ได้เสียงจากทางขวานะ เดินไปดู แถวนี้น่าจะมีคนแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดินไปดูกันดีกว่า เอ่อ เสียงมาจากแถวแถวนี้ อ้อ ตรงนั้นมีบอสด้วยครับ อ่ะ แล้วไงคน เจอแล้ว เอ้ย คนเดินเปล่าวะ คนที่รู้สึกว่าเขาพยายามจะตีบอสใช่ไหม ใช่ด้วย นั่นแหละ เขาพยายามจะตีบอสครับ แต่เขาโดนบอสตบหนึ่งทีสองทีตาย ไอมอน จะสู้ยังไงอะ ลองดิ อ้าว skill ไปไหนอะ เรา เรา เราดูดได้ไหม เฮ้ย กูจะดูดวิญญาณไม่ได้จะตี ขอโทษ โอ้ยโอ้ยขอโทษ แต่คนนี้เขา แต่มัน one shot ผมไม่ได้วะ เอ้า เดินเข้าไปแล้ว เออเฮือโดนหนึ่งที เออเฮือสองทีเอ้ย เออเฮือสามที สี่ที จะตายแล้ว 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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน เฮ้ย มันตามไม่หยุดเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย ลากหาเพื่อน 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 เพื่อนตาย เฮ้ยไม่สนใจเพื่อนเลย ไอ้ที่มันเอากูคนเดียวเลย ฮึบกระโดดดิมันกระโดดมันเกาะยังไงวะ โอ้ยโอ้ย โอ้จะตายแล้วทีเดียวตายเลยเอือ โอ้ตาย กูแตก อ้าวเพลงขึ้นอีกแล้ว ปิดเพลงกัน โอเค อันนี้เป็นกิว save save นี่คืออะไร คืออะไรไม่รู้ อาจจะเราลองเดินเข้าไปดูในคุกกันเดี๋ยว คือคุกอ่ะกูนที่เป็นคนนอกนะสามารถเปิดได้นะเปิดเพื่อให้คนข้างในออกมานะก็คือคล้ายๆการช่วยเหลือแหละ แต่จำได้ว่ามันเกาะกำแพงได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ไงเกาะได้จริงด้วย เนี่ยกดเป็นบาร์ค้างครับเออว่าแล้วมันเกาะได้แต่ว่าเราต้องมีกูนก่อน ใช่ไหม ถ้าไม่มีกูนมันจะไต่ได้ยังไงอ่ะเออมันต้องมีกูนก่อน เออไต่ได้ครับไต่ได้ อืมขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปซิเฮ้ยเออ ตรงนี้มีอ่า ซี ซี จี คุมอยู่ แล้วแม่งอย่างโหดอะ เยอะเท่าไหร่วะ ไม่รู้แหละอย่ายุ่งกับมันเลย เฮ้ยตรงนี้มีคนนี่ เฮ้ยลัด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  เราลัดเราลัด ใครได้วะ เขาได้ อ๋ออันนี้คือเป็นการปั๊มแหละ คือเขาตีไม่ค่อยเข้าเขาก็เลยเอามาบั๊กใช่ไหม ไหนดูซิดูซิเป็นยังไงเออจริงด้วยดูดิ Nice trick Strong ซี ซี จี โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูคุก นี่ครับคุกลงไปได้ ลงไปสิเฮ้ย โอเคลงมาแล้วนี่ครับนี่เป็นคุกนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราโดน ซี ซี จี ฆ่าเนี่ยเราจะมาอยู่ในนี้ครับ แต่นี่มันเข้าไม่ได้ คือบางห้องมันจะ เปิดให้คนออกมาได้ครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่น่าจะมีใครขังหรอก เพราะว่าคนเล่นมันน้อย มีภารกิจให้ทำเยอะแยะครับผมเกมนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปนี้ผมแค่อยากจะลองมาเล่นเพราะว่าไม่ได้เล่นมาปีนึงอะ <laughs> คิดถึงคิดถึง อ่ะออกมาข้างนอกแล้วลองตีนี่โหดป่ะวะ เออเฮียเอาออกเอาหางออกทำไม กดผิด มามา มากดกันตัวอะไรวะ R ปะ ใช่ F G E ไม่ใช่กดเอาเอาหางกันกดตัวอะไร C ไม่ใช่ Q อ้อกดตัว Q ครับโอเค อืมแต่ว่าตอนนี้ผมสู้ได้นะ เออเนี่ยสู้ได้สู้ได้ ไม่ได้เก่งแบบขนาดนั้นอะ แต่คนเมื่อกี้เขาน่าจะเวลน้อยอะ เนี่ยผมสู้ได้สบายเลย พลังงานหมดอีกแล้ว อ้าวเฮ้ยทำไมไม่โดนนะ โอ้ยโอ้ยเวลเท่าไหร่อ่ะเอ้ยแปดสิบโอ้ยโอ้ย เออ กูแตก โอ้เพลงมาอีกแล้วปิดกัน โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็คลิปการเปิดกล้องคลิปแรกนะครับก็ใครมีความเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย นะเดี๋ยวผมจะทำการอ่านทุกเม้นต์เลย นะฮะก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนกฮูกเกิดครับอืมปล่อยไปเถอะ <laughs> เกมไม่ค่อยมีใครเล่นแล้ว
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.